สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ทาง เอ เอส Play ครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล บี วาย ดี ซีล ไฟว์ ลีกสอง นะครับคู่ระหว่างนครศรี ยูไนเต็ดครับพบกับโปลิศ เทโรนะครับสดจากสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับอยู่กับผมกฤษณพยุงและคุณณัฐวุฒิใจธรรมครับรับหน้าที่บรรยายในเกมวันนี้ครับ
ครับ
เอาละครับ เกมกำลังจะเริ่มครับ นครศรีในชุดเหลืองนะครับ จะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายธนินธนินสุดเส้นแล้ว หาเหลี่ยมจะเปิดคลอสด้วยซ้ายติดไอแซคคอนนี่ครับยังหม่งออกมาได้แถวสองยังเป็นของนครศรีครับ ตักกลับเข้าไปนิราชแล้วลูกนี้อนิพงศ์ครับออกมาคว้าสบายครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับนิราชบุงาเนี่ยเปิดเข้ามาครับอันนี้พงออกมาคว้าแล้วเหมือนจะตั้งหลักไม่ได้นะครับทรุดลงไปแล้วก็ศีรษะเนี่ยไปกระแทกพื้นครับ
ให้มาที่รณยศครับรณยศตักกลับเข้าไปที่ชกออกไปก่อนครับลูกนี้โอ้มาเป็นชุดเลยครับ ให้มาจังหวะนี้สวยครับมาแล้วครับธนินธนินกดด้วยซ้ายติดบล็อกอีกแล้วครับ ติดบล็อกวีรวัฒน์แล้ววาลโดจะบังจังหวะนี้วาลโดให้มาเวลลิงตันโดนชนผู้ตัดสินไม่ว่าครับ โอ้โหลูกนี้ ธนชัยนาธนกุลครับเหมือนจะถึงบอลก่อนนะผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเลยครับเนี่ย
ยังครองบอลได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพยายามแค่ตัวเบี่ยงบังนะครับยัง ครองบอลไม่ได้นะครับ
สัมพันธ์ทิ้งบอมไปที่วอลลิงตันมงชงไปต่อวาลโดวาลโดติดเครื่องครับวาลโด หาเพื่อนเพื่อนยังไม่มาแต่ว่าตรงนี้มาแล้วครับสงครามสมุทรจับหนึ่งทีกดด้วยซ้ายแล้วโอ้โหลูกนี้ต้องเซฟครับอนุสิทธิ์เติมมีชกออกมาได้ โอ้เป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของเทโรครับจากจังหวะโต้กลับ
ของสงครามสมุทรน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยครับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วเอี้ยวตัวเข้าซ้ายครับ
เปิดเข้ามาครับแล้วได้มงอู้ยังติดอนุพงศ์ครับลูกนี้ โอ้โหเป็น super save แล้วใช้ขาเซฟยังได้อยู่ครับรณยศเปิดกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วมองอีกทีโอ้โหสะบัดเยอะไปหน่อยครับลูกนี้แต่ว่าณัฐวุฒิณัฐวุฒิยัง speed ตามไปเอาบอล ณัฐวุฒิให้มาครับแล้วบอลแรกไม่ดีแต่ยังกลับมาที่ณัฐวุฒิได้โอ้โหลูกนี้กระดกไม่สวยเลยครับอัครินทร์
เปิดลูกเตะมุมเข้ามาโชว์มาโมงเสาแรกเนี่ยไม่มีใครตามมาเลยนะครับโอ้แต่บอลเนี่ยมันไปตรงตัวอธิพงศ์จิตคามครับเอาเท้าเนี่ยบล็อกบอลไว้ได้
ปัญญวัฒน์ผู้ตัดสินให้ได้เปรียบครับ ปัญญวัฒน์มองหาเพื่อนทะลุมาณัฐวัฒน์ได้โอกาสแล้วเข้าเขตโทษแล้วยิงโอ้ลูกนี้น่าจะฉลับสัพพลครับ โอ้แต่มีธงล้ำหน้าลูกนี้ครับ นิราชทุ่มมาพิชิตชัยตามมามงจังหวะนี้ครับแล้วบอลตก เวลลิงตันกระดกต่อให้วาลโดวาลโดพาไปเองครับวาลโดออกบอลมาขวาสุดมีสพลเติมขึ้นมาสพลเปิดกลับเข้ามาโดนมงสกัดได้แต่เข้าทางสงครามสมุทรแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหต้องปัดครับอนุสิทธิ์ตามีโอ้ปัดมือเดียวออกหลังไปได้ครับ super save เลยครับ
บอลเนี่ยสายด้วยนะครับแต่อนุสิทธิ์เนี่ยยังปัดไว้ได้มือเดียวครับอือหือ
มีมากเลยครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้มงสะบัด โดนมงสกัดมาได้แถวสองเป็นสัมพันธ์ให้มาที่สงครามสมุทรโอ้สไลด์มานากาซาวะครับแล้วไปเปิดปุ่มจังหวะนี้ สุดท้ายเนี่ยโอ้ให้เป็นสงครามสมุทรที่ไปฟาวครับไปฟาวนิราช ไอแว่นให้มาที่กฤษณะแล้วดีดต่อครับดีแลนบรุกเนอร์หน้าให้มาสวยครับกฤษณะถึงก่อนแล้วออกมาขวาสุดศิวรุษเข้าต้องโยกเข้าซ้ายครับศิวรุษแล้วปั่นจังหวะนี้ติดบล็อก ดีแลนบรุกเนอร์แล้วยิงจังหวะนี้เอ้าเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูแรกในลีกของ ดีแลนบรุกเนอร์นะครับศูนย์หน้าชาวออสเตรเลียครับ โอ้แล้วเป็นประตูแรกในสัญญาอาชีพของเขาด้วยนะครับประตู หนึ่งศูนย์ ของนครศรีครับ
ชี้วัดผลแพ้ชนะในเกมนี้เลยครับดูครับบอลไปเข้าทางครับเกี่ยวเข้าซ้ายแล้วซัดเสียบเสาเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับบอลฉลับไปเข้าทางแล้วเกี่ยวบอลแรกดีด้วยนะครับเข้าซ้ายแล้วก็ซัดเต็มข้อไม่เหลือเลยครับ
ยิงคมมากครับลูกนี้ดีแลนโอ้โห คือตอนแรกก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าการเซ็นสัญญาที่นักเตะไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันจะช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ตอบทุกคำถามแล้วครับว่าทำไมถึงเซ็นดีแลนบรุกเนอร์เข้ามาในทีมนะครับ เปิดเข้าไปลุ้นมา ไอแซคคอนนี่มงชงบอลตกแล้วนี่ครับเคลียร์ได้ครับวันเฉลิมแล้วก็หมดเก้าสิบนาทีนะครับ เป็นนครศรียูไนเต็ดครับยิงประตูเดียวในเกมนี้ครับ จากทางด้านของดิแลนบรุกเนอร์นะครับไทยทางด้านของทีมเจ้าถิ่นครับเอาชนะ โปลิศเทโรไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคนนี้ครับเดบิวต์ได้สุดๆจริงๆครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามทางผ่านทาง เอ เอส พี นะครับวันนี้ผมและคุณณัฐวุฒิต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ